สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมตุ๊กตาศาลพระภูมิที่บ้านของผมเองนะครับ โปรเจกต์นี้คุณแม่มอบหน้าที่มาให้นะทุกคน อันดับแรกก็ล้างทำความสะอาดกันก่อน โดยจะใช้น้ำยาทำละลายสูตรแลกเกอร์ของ มิสเตอร์ Hobby ตามด้วยน้ำล้างสะอาดหลายๆรอบครับ ถึงบางจุดจะออกไม่หมดนะครับ แต่ก็พอโอเคนะ สามารถนำไปขัดแต่งเพื่อใช้พ่นรองพื้นที่หลังได้ ขั้นตอนถัดไปเราจะมาขัดเก็บรอยหล่อพิมพ์ต่างๆให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ ส่วนที่นูนมากๆเนี่ยผมก็จะใช้ตะไบแบบต่างๆ ขัดแต่งตามที่ต้องการ แล้วก็ตามด้วยกระดาษทรายครับ บางส่วนที่เป็นรายละเอียดผมก็จะใช้ใบมีดขัดแต่งนะครับ แล้วก็ตามเก็บด้วยตะไบอีกรอบหนึ่งครับปัดฝุ่นออกให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาอุดรอยร่องต่างๆของตัวตุ๊กตากันนะครับ โดยที่ผมจะใช้ดินอีพ็อกซี่นะครับ ยี่ห้อ Epoxy Sculpt นะครับ โดยที่ผมจะผสม หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็สามารถนำไปปั้นเก็บร่องรอยได้เลยครับ เนื่องจากพี่ตุ๊กตาคนนี้เนี่ยเขาอยู่มานานแล้วนะทุกคน ก็รอยแตกรอยชำรุดเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ต้องเก็บรายละเอียดดีๆ ซึ่งผมก็จะทำขั้นตอนแบบนี้เนี่ยซ้ำกับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากเก็บรายละเอียดแล้วเนี่ยผมก็จะนำไปล้างทำความสะอาดเพื่อรอพ่นรองพื้นต่อไปครับ สีรองพื้นผมจะใช้ของยี่ห้อ Vallejo ในการพ่นรองพื้น โดยที่การพ่นรองพื้นจะใช้วิธีการพ่นโดยใช้ airbrush ครับ พอพ่นเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้สีรองพื้นเซ็ตตัว ก่อนที่จะนำมาพ่น Pre-shade ต่อไปนะครับ การพ่น Pre-shade เนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือการใช้สีขาวพ่นเป็นเหมือนการวางตำแหน่งแสงไฮไลท์ให้ชิ้นงานก่อนที่เราจะลงสีในขั้นตอนต่อไปครับ ตอนต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันนะครับ